เอาละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ได้ปืน MP5 มาใหม่นะครับ ปืนนี้ก็บอกว่าโกงครับ ก็ damage 2นะครับผม แล้วก็ magazine 1นะครับ มันก็จะโกงๆนิดนึง ลิงเป็นอะไรวะเนี่ย ก็โกงนิดนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้แล้วก็โชคดีนะครับ ปืนนี้ก็รัวเร็วนะครับ มันเหมือนจะรัวไม่เร็วแต่มันรัวเร็วมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ฉันคืออัศวินรัตติกาล เฮ้ยจะอัดคลิปเว้ย เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมคืออัศวินนะครับ ผมคืออัศวินพิการ ฉันรู้นะ ว่าเธออยู่ตรงนี้
Nope.
บอกแล้วว่าผมคืออัศวิน ไม่เชื่อไม่เชื่อ ครับ วันนี้ก็ได้ MP5 มานะครับ ผมก็จะมาแสดงให้ทุกคนดูนะครับ
Okay.
ว่ามันดีแค่ไหน อย่างที่เขาว่าล่ำลือมาครับ MP5 ครับ MP5 ครับ อัศวินรัตติกาลครับ เอ๊ะ ตรงนี้มีเหรอ ไม่ไปทางนั้นหรอก แชวบ เฮ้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  <coughs> ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ครับก็จะเอาอีกกระบอกหนึ่งนะครับ อีกกระบอกหนึ่งดีกว่า หมวกสักนิด ไอ้บอกสักหน่อย หน่อยจริงๆอะอันเดียว ครับ เฮ้ย ดูดันมากเลย เฮ้ย จะเก็บสักหน่อย ไปไหนวะ ข้างล่างข้างล่าง แชบ เฮ้ยไม่อยากจะโชว์น้องๆเอ้ย พี่คืออัศวินนะครับ พี่ก็ได้เกาะแล้วนะคะ ไอ้ว่าพี่ก็ขอสักหน่อยส่วนมากพี่ก็ไม่ได้ใช้หรอกนะ พี่ซื้อไปงั้นแหละระเบิดหน่อย เฮ้ยมันโหดกันทวะ
มามามากูตังค์หมดแล้ว
นิดนึงนิดนึง
นะ ไปด้วยนะ
เฮ้ย
เติมตังค์ให้ด้วยนะ
โอ้ยแสบ แสบหนังไก่ เกือบแล้วเกือบแล้ว
มึง
ทิปยามตลก
ตลกหาอะไรเน็ตกูหมดอ่ะตังค์กูไม่มีแล้ว มีตังค์อยู่10 บาท
จะจบแล้ว เป็นไงวะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบน มันยิงโหดมาก
เยอะแยะจังว่า
ออกมาซี่ออกมาซี่ ไม่อยากเข้าไปเลยนะ อี โอ้โห โหจริงเลย โอ้โหจริงๆเลย ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมชื่ออัศวินครับ บาย